ค่ะมื้อนี้ก็สิสัมภาษณ์ปู่ในถ้ำเนาะค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นำเด้อค่ะ
เออเจริญพรเนาะ
ครับผมกราบนมัสการครับปู่ครับ
ครับครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพรพ่อเอ้ย
ครับผมได้ยินข่าวว่าแนวทางปู่นี่เข้ามาทุกงวดเลยครับปู่
เออเขาทุกงวดงวดนึงหันเนาะงวด มันได้915นะ
โอ้
ตรงว่า915
ครับผม
915 เอ้า915นี่
ครับ
สามตัว
สามตัวเลยตัวนี้
สามตัวโต๊ดเลย
ค่ะ
เออ ก็เจ้าไปตู้เดา <laughs> ถูกกันเยอะ
อืม
ถูกมาสามงวดนี่เป็นงวดที่
งวดที่สี่โอ
เออ้งวดนี่เป็นงวดที่เด้อ
เอาโอปอเตรียมกระดาษจดในโอปอ
อืม
ปากกาไปใส่ละ
งวดนี้งวดที่สี่เนาะปู่เนาะครับผม
เอองวดที่สี่
ปู่เอาเลขมาจังใดค่ะปู่
เดี๋ยวจะเดินมาให้
อันคือจังที่หลานไม่ออก ก็ที่เว้าสู่ฟัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็เจ้าเอาอันของโบราณมาให้ปูนางเฮ็ดป่ะ
ครับ
นั่ง
อืม
งวดนี้ก็เจ้าเอาพระ ไอ้พระอีหง่างตาแดงมาเฮ็ด
ค่ะ
เออ
พระอีหงางตาแดง
งวดที่มันออก 915นั่นมันเป็นพาน ไอ้ขันทองขันตักน้ำกินโบราณเฮาเนี่ย
ครับ
เออแล้วขึ้นมาตัวเดียวเลย แล้วก็งวดที่สี่นั่นคือ เตางับ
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 เตาเออเตาที่มันพับได้นะ
เตาพับได้
เออเตาพับได้
เขาเอิ้นเตางับบ่ปู่
คือ เออมันเป็นเตาเฮานี่ล่ะแต่ว่า ทั้งหละทั้งท้องมันนี่งับ
อ
ครับผมื
ม
เออมันสิงับนึกถึงปั๊บโลดกันนู้นเขาเมื่อบ่ายๆนั่นนะ แล้วงวดนี้นี่ เฮ็ดแล้ว
เอาหยังค่ะงวดนี่
เออเฮ็ดซ้ำกันเลย แล้วงวดต่อไปนี่
อืม
งวดนี้เอาหยังเฮ็ดครับปู่
เออ งวดนี้เอาไอ้อหย่างเราไอ้พระไอ้ กาน้ำห้อนโบราณเฮานั่นแม่นอีหยังกว่าล่ะมีหัวกะไก่ หัวไก่นะ
เงินห้างบ่ปู่
เออมัน คือบัว ที่มันคือบัวนี่ล่ะแม่ว่า คือบัว มันเป็นตุ๊กตายันกันอยู่กลางนั่น
ตุ๊กตายันกัง ไปจังไดเนาะ
เออ กูเห็นแล้วแต่ว่ามันสิเป็นจังไดก็ให้รอฟังเบิ่งงวดที่เด้อ
เข้ามาแล้วสามงวด
สามนี่งวดที่เฮาสิไปเนี่ย
งวดสี่มื้ออื่นนี่บ่ปู่1 กุมภานี่บ่ครับ
มือเดินนี่แล้วมื้อพอว่าสิเสียงท้ายอยู่มื้อแลงนี่ว่าซั่น
ครับผม
เพราะว่าพอ เด็กเขาบ่เขานี่สิเสียงไข่สองหน่วย
ครับ
ตอนนี้เด้ถ้ามาแตกเบิดคือเขาสามตัวเด้อ
ครับ
ลูกหลานเอ้ย
ค่ะ
เขากันถ้ามันแตกหน่วยนึงนี่กันบ่บนตารางเขา100%ลูก
ครับ
เออตามผู้ที่เฮ็ดมา
ค่ะ
เอาเป็นแนวทางก็ได้ล่างแน่ก็ได้บนแน่จับกันแล้ว
ครับ
ตอนนี้ปู่อยู่ในถ้ำพุ่นบ่ค่ะ
นี่โอ้ยหนาวอยู่อันทำเลยนี่
โอ้อยู่ผู้เดียวบ่ปู่
ก็บ่ห่าง กลับบ้านดอกใกล้นึงดอกที่รถก็มาจอดแล้วก็มันย่างขึ้นไปพักคู่แล้วก็แม่นบ่ดี
ค่ะ
ฉันเป่ากาบเดียว
สันเขาคาบเดียว คือ
มีต้องของขาวอย่ามาถวายปูเด้อ
เอาเลขนี่เอาในถ้ำเลยบ่ค่ะปู่
ปูไล่กลับขึ้นหลายคนหรอก
เขาไปหาหลาย
ห้ามนำเงินใส่พานเด็ดขาด
โอ้
อย่าเด็ดขาดเด้อกันที่ทำบุญในปูนเพื่อไปเสาะแทะว่า วันไหนที่ขาดแคลนกำลังสร้าง เทพื้นเทก้อนปูนหรือที่เป็นกำแพงนั่นคือถวายให้พ่อโลด
ครับ
ไปตั้งญาติโยมหมดทุกคนหามเอาเงินก็มาใส่พานเด็ดขาด
ครับ
อืม
พวกปูว่าเอา
แต่ว่าอั่น
บ่เอา
ปู่อั่นงวดสิมานี่บ่พลาดเนาะครับงวดที่สี่นี่เนาะ
งวดที่นี่แต่ว่าปูเนี่ยกำหน่วยไข่ใส่กับมือแล้วมันแตกนะ
ครับ
แต่ว่ากำหน่วยหนึ่งมันบ่แตกกันถ้าแตก
อืม
หมดทั้งสองคู่นั่นคือเลขที่เก่าสามตัว อันนี้ก็ ตั้งบนตั้งล่างแหละเดี๋ยวนี้
แต่ว่างวดนี้แตกจักหน่อยปู่
แตกหน่วยเดียว
แตกหน่วยเดียว
ตั้งบนตั้งล่าง เลขงวดนี้
ปู่อยู่ในถ้ำอยู่ไสคะเนี่ย
เนี่ยอยู่วัดผาสวรรค์นี่นะ
โอ้
ตักบ่ทั้งมาทากันโทเบีย
บ่ค่ะ
โอ
โอ้ทั้งทาคันโท
้
ทั้งมาทั้งทากันโทเบียออกจากกันที่น้องมากอ่ะ40 40 มหาโลเนี่ยล่ะ
โอ้สิบ่แม่นบ่แม่นภูไปทางอันสะพานเทพสุดาพุ่นบ่น้อ
บอยบ่ไปที่นั่นนะมัน
โอ้
ผู้สูง
โอ้ครับ
อืมค่ะ
วัดหลวงปู่น้อยเฮาอยู่หัน วัดผู้สิงห์น่ะหลวงปู่น้อย
ค่ะมื้อนี้ก็ขอ แนวทางให้ FC ในเด้อปู่ ทางช่องก็ได้ขอโชคขอหมานในเด้อปู่ค่ะ
ที่ให้ โชคให้ลาภเด้อ
ได้ตัวใดล่ะปู่
เอา บ่
ได้ตัวใดล่ะค่ะ
เอาปากกาเตรียมไว้ละไป
เตรียมแล้วค่ะปู่
ตัวไหนเน้นปูสิบอกเด้อ
ครับ
จ้า
เอา059
059
069
069
เอาบาทนี่พอมีเท่านั้นบาทที่ปูที่เล่นหนักที่ปูเฮ็ดมานั่น
ค่ะ
258
258
970
970
4 549
549
570มีเท่านี้เพราะนี่ละเน้นตัวนี้เด้อ
570 สามตัวตรงๆเลยบ่ปู่
นี่ละตัวนี้ละ57เอ้ย970 549
970 549ตัวเน้น
กันที่ตัดก็ตัดเล่นสองตัวนะ
จ้าสองตัวตัดไล่ได้
แล้วก็เก้าอย่าลืม960 950
จ้ะ 960 950เขียนไหม
นั่นแหละ
ค่ะ
นี่แหละตัวนี้แหละ ให้ตัดเล่น
สองตัวเดี๋ยวปูเน้นตัวใดสองตัว
ปูที่เน้นในสองตัวนี่เนาะ
ค่ะ
เอาเดี๋ยว จำไปแตกมันคือคู่นี่594 570นี่คือใช้แตกนี่
570ไข่แตก
นี่ตามชุดนี่ใช้แตกนี่
วงกลมให้แล้วนะ
ไข่แตก570เนาะปู
70บ่ปูสองตัว
นี่แหละนี่แหละ
อืม
นี่แหละเลขสองตัวตัดเหรียญนั้นไง
ผมนี่เลขกำลังอยู่
ครับ
ใน
70
เลขสองตัวตัดเหรียญเขียนเป็นที่แนวทางไว้
คลิป ในตกปูนี่นะ ปูเดียวกันเปล่าเลย
ค่ะ
เอาเลขสองตัวล่างบ่
เอาค่ะ
เอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็1 1 9
19
5 9
59
3 0
30
9 3
93
พ่อมีแค่นี้แหละล่าง
ค่ะล่าง
ก็เลข 960ทั้งบนทั้งล่างเด้อ
ค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะปู
ทั้งบน อาจเป็นทั้งล่าง
ค่ะ
แต่ว่าที่ตัวปูเนี่ยมันคือตัวนี้549 570
เน้น
คือตัวนี้
ค่ะ
วงเล็บไว้นะ
ครับผม
ค่ะว่องไวอยู่ค่ะปู
วงเล็บไปวงเล็บไป
<laughs> หมดแล้วบ่ค่ะปูบัดนี้
มีตัวนี้มีตัวนี้
โอ้ค่ะจังใดกะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆที่ให้แนวทางมื้อนี้เด้อค่ะปู่
เป็นจังไดกาด ออกบ่ออกกันโทรมาหาปูในเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นที่เงียบเงียบที่เฮา
ค่ะทางช่องก็ขออนุญาตเอาลงทางช่องเด้อค่ะ
หลวงปู่แก้วอาจารย์แก้ว
ค่ะขออนุญาตเอาลงทางช่องเด้อค่ะปู่แก้ว เป็นแนวทางให้ FC ค่ะ
เอาอนุญาต ลงมือเนี่ย ประวัติของปู่นี่ไปเอาอยู่ป่าจีนนี่วัดสง่างาม
ครับผม ปูทาคันโทครับผม ปูทาคันโทเรียกในถ้ำครับผม ปูเพิ่นให้มา059 069 258ที่ปูอันเพิ่นบอกวงกลมไว้นี่คือตัวเน้นเนาะครับเนาะตัวเน้นคือ970 549 570ครับผม ล่างครับ มี70มี93มี19มี59มี30ครับผม ครับปูทาคันโทเลขในถ้ำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะมักกะตามบ่มักกะผ่านครับผม ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทั้งช่องให้นำนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ